กาญจนบุรี เพจ Thailand Tiger Project DNP เผยเสือโคร่ง 4 ศอก ล่อวัวเป็นอาหารที่บ้านโบอ่อง รหัส HKT299M ทายาทของ HKT225F มันจึงไม่ใช่เสือโนเนม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีชาวบ้านบ้านโบอ่อง หมู่ 2 ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พบเสือโคร่งยาว 4 ศอก ล่าวัวของชาวบ้านกินเป็นอาหาร อยู่ที่บริเวณป่าริมห้วยมะนาว ริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา จากนั้นช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาของวันที่ 7 เมษายน กล้องดักถ่ายสามารถจับเสือตัวดังกล่าวได้ ขณะย้อนกลับมากินซากวัวที่เหลืออยู่ ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด เพจ Thailand Tiger Project DNP ที่มีผู้ติดตาม 5.8 หมื่นคน ได้นำภาพเสือโคร่ง 2 ตัว มาโพสต์ลงในเพจเฟซบุ๊กพร้อมกับระบุว่า เสือเป็นข่าว เสือโคร่ง 4 ศอก แห่งบ้านโบอ่อง ตามที่เป็นข่าวออกมาคือ ได้กัดกินวัวบ้านในพื้นที่อนุรักษ์แห่งหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อนำภาพเสือที่เป็นข่าวตรวจสอบกับฐานข้อมูล ประชากรเสือโคร่ง ที่ดำเนินการและรวบรวมโดยสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จึงได้รู้ว่า เสือที่เป็นข่าวนั้นเป็นเสือตัวผู้วัยรุ่นที่มีบ้านเกิดอยู่ในเขตห้วยขาแข้ง โดยภาพจากฐานข้อมูลแสดงให้เห็นว่า ต้นปี 2022 ยังหากินร่วมกับครอบครัวในพื้นที่ห้วยขาแข้ง ซึ่งมันยังคงอยู่ในสถานะลูกเสือโต แต่ว่าปีนี้มันได้เลื่อนสถานะเป็นวัยรุ่นพเนจร ที่ต้องเดินเดี่ยว ท่องเที่ยวลำพัง จนมาปรากฏตัวที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมจนเป็นข่าวนี้เอง การออกเดินทางเพื่อแสวงหาถิ่นเพื่อใช้อาศัยหากิน เป็นพฤติกรรมปกติของเสือโคร่งเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ซึ่งเมื่อเจอพื้นที่ที่มีเหยื่อในปริมาณที่เหมาะสม และไม่มีเสือเจ้าถิ่นจับจองเป็นเจ้าของก่อนแล้ว ตัวที่ค้นพบก็จะยึดเป็นพื้นที่อาศัยหากิน และสืบพันธุ์ต่อไป ซึ่งเป็นหนทางหนึ่งที่ประชากรเสือโคร่งของไทย จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นปริมาณมาก หากมนุษย์ไม่ด่วนตัดสินชะตาชีวิตมันเสียก่อน เจ้าตัวที่เป็นข่าวขณะนี้เป็นเสือที่มีทะเบียนแล้ว มันคือ HKT299M เป็นทายาทของ HKT225F มันจึงไม่ใช่เสือโนเนมนะจะบอกให้ #เสือเป็นข่าว และก่อนหน้านี้ก็เคยกินวัวชาวบ้าน รวมถึงทำร้ายชาวบ้านจนสาหัสไปแล้วเช่นกัน ข่าว news24 กาญจนบุรี ปีชาเรวาริน รายงาน